นี่แต่ละมือตื่นเช้ามาเขาเจ้าก็จะ หอบลูกหอบเตาเนาะ ย่างไปให้ทุกคน นี่ มันคือเพิ่นนี่หอบลูกแด หิวข้องอยู่ข้องกินแดเนาะโอ้ นี่ อยู่ใกล้บ่ให้เจ้าน่ะ
อยู่
อ๋อ นี่
ห้วยน้อย
อ๋อ นี่ทุกคนมีแต่เป็นภูลงมาติ๊กๆเลยนะตั้งแต่ จอดอยู่หนทางหุ่นที่ว่าลงมาฮอตลุมพี่ที่ว่ามีแต่ภูอย่างเดียวทุกคนมึงไหม ลงภูเรื่อยๆเนาะ ตอนแรกแล้วลูกที่มาแวะซื้อน้ำเด้อ มาแวะซื้อสลีน้ำ จากสิบพันสามพัน ได้อยู่เนาะ เออ อ๋อที่ทุกคน เที่ยงเพิ่นก็มียอดบักอื้อบักบอบเนาะขึ้นเทิง คักแท้เนี่ยนี่ ยอดบักอื้อขึ้นเทิงหลังคาเลย โอ้ สลีเพิ่นก็โอ้พอเป็นกินแล้วได้ทุกคน
ลูกชายลากเป็นบ้าวแล้ว
โอ้เอาผัวเมียกันหมดแล้วบ่
ยัง ยังลูกชาย
สบายดีทุกคนมื้อนี้บ่าวเทคจะพาทุกคน ย่างไปให้นำข้าวเจ้าทุกคน นี่
ไปจ้อยเป็นคนนะลูกตุ้ยมัด
อันนี้คือบรรยากาศที่ว่า อ่าประชาชนเนาะส่วนพอไปเฮากำลังย่างไปให้ทุกคนเนาะ
ลูกชายลากเป็นบ้าว
เป็นประชาชนอยู่ที่บ้านสันแต่เนาะทุกคนบ้านสันแต่เมืองไสสถานแขวงไสยบุรีเนาะ นี่แต่ละมือตื่นเช้ามาเขาเจ้าก็จะ หอบลูกหอบเตาเนาะ ย่างไปให้ทุกคน นี่ มันคือเพิ่นนี่หอบลูกแด หิวข้องอยู่ข้องกินแดเนาะโอ้ นี่ อยู่ใกล้บ่ให้เจ้าน่ะ
อยู่
อ๋อ นี่
ห้วยน้อย
อ๋อ นี่ทุกคนมีแต่เป็นภูลงมาติ๊กๆเลยนะตั้งแต่ จอดอยู่หนทางหุ่นที่ว่าลงมาฮอตลุมพี่ที่ว่ามีแต่ภูอย่างเดียวทุกคนมึงไหม ลงภูเรื่อยๆเนาะ บัดเวลาสิกลับนี่ก็คือซีเมนต์ขึ้นภูอย่างเดียวแหละเนาะ นี่
นี่ลงที่แหละตกในนี่
นี่สิเดินตามเขาเจ้าไปเนาะว่าให้เขาเจ้าอยู่ฮอตไส้เนาะ เบื้องซ้ายฮอบลูกเบื้องขวาฮอบขุ ของกินเนาะ
อืม
<laughs>
ได้ ตอนปั๊บน่ะน่ะเจอ
อ้าวพออีน้อยเด้สนะคือบ่มาซะ
ไปก่อนแล้ว
โอ้พอไปก่อนแล้ว คนทางนั้นก็ยางนำล่างมาทุกคน สลีนี่สลีปลูกค่ายบหรือสลีกินเขาเนี่ย
บ่มีผู้ซื้อบ่มีผู้ซื้อ ขายกิน
อ๋อสลีอัน
ขอทางไหม
สลีอันนั้นเนาะ
เด็กน้อยเขามักมักแท้สลี
เออ มื้อนี้ก็ยังอยู่กับอ่า สองประดับดินอยู่เด้อทุกคนเนาะ นี่ พากันมาเลาะให้เข้าเจ้าเนาะ วันนี้ดีบาง
อ๋อ
เอิ้น
แล่นลงภูเลย
โอกาสดีเนาะได้ย่างมาพร้อม อ่าสาบานเข้าเจ้าเนาะ
ค่อยไปก็ได้สิ ไปไปแฮะ
เจ้าจะไหวคักเด้อทุกคน
ขนาดว่าเขามันโยกอยู่เกือบกระทัน
อึบ นี่ลงมาแถวๆลุ่มเนาะก็จะ วิวก็จะประมาณนี้เนาะ พอละทุกคนเริ่มฮอตไฮแล้วเนาะแต่ว่า อยู่เฮิงเลี้ยวลงมาในบริเวณนี้จะเป็นไฮมืดแต่บักกว้างๆเนาะ
ไอ้ไอ้ภูหัวโล้นเลย
คล้ายๆผูหัวโลนอยู่ อ่าอันนั้นเลยเนาะใจสมบูรณ์เลย
บ่แม่นไปลงที่ท่านไอ้
ฮะ
บ่แม่นไปลงที่ท่านเลย
บอบอบอ มาเลาะ นี่ ดูสั่นไปเรื่อยๆเลยทุกคน ฮู้สั่นคักเนาะแม่จ้องเนาะ แม่จ้องก็เก่งจัง ย่างลงภู
ปกติยางมาแบบนี้ล่ะ อ๋อ ไอ้ช่วงใจให้เอาผู้เลย ยางไวๆเฮายางบ่ทันเลย
<laughs> โพ้นพูดน้อยๆแลนไปฮอตลุ่มพุ่นละ
อย่างนี้ไปเหอะ
แม่ บัดเวลาได้เขามาได้เปขึ้นห้างนี้บ่
อืม
อู
ไปขึ้น้ทางรถนั่นแหละ
คุณอ่ะให้บักใกล้ๆเนาะแล้วได้เปเขามานี้แม่นบ่
อืมซอยกัน
โอ้แต่ว่าช่วยกันเป็นบ้านเลยเนาะ
กัน บ้าเจ็ดแปดครอบครัวบางทีก็เก้าครอบ้ครัว
โอ
บางมือ เป็นยุนะ
โอ้เฮ็ดเป็นกลุ่มเนาะ
บ่แม่นเป็นกลุ่มผู้ใดอยากไปนำผู้ใดก็ไป
โอ้ความหมายว่าไปเอาแห้งกันไปต้มแห้งกันนะผู้ใดอยากไปก็ไปสิ
เอาแข่งกัน
อ๋อ
เฮามีหกครอบครัวไปนำกัน
อ๋อ แบบเขาเจ้าเวลาเปเขาเปน้ำมา เฮือนเนาะทุกคนเขาเจ้าจะซวยกันเนาะ แบบเอาแห้งกันแล้วก็ตอบแห้งกันไปเป็นจุสินะเนาะทุกคน นี่ ให้เขาเจ้าอยู่อยู่พี่เนาะแต่ว่าเวลาเปขึ้นขึ้นไปก็คือ
เราบ่แม่นไปทางนี้ไปทาง
ทางขึ้นไปบอล อ่าบอเทคลงมาเมื่อกี้นี่เนาะ
ทางห้วยห้วยน้อย
อ๋
ห้วยทุ่งลาย
อ
ของเราไป
เนาะจะจะ ไปเอาก่อนเลย ได้ยังไปกินแรงเลยได้ยังไปกินซ้วย
ซื้อป้ากิน
ซื้อปลา อ๋อ นี่ มาคนเดียวว่าไม่จ้องนะ
นี่
ซีเข้าไปก่อนแล้วเนาะ
นี่ บ่ยังหลังยังเท่ากับ
อ๋อ
ลูกชาย
แสดงว่าไม่เฮามาก่อนโม
ให้ปักล่องแช่ก็ไปแต่เช้าหัก ว่าง
อ๋อ
ไปก็ไปได้กินข้าวหัน
เจ้าเจ้า
ฮอดให้เข้าบ้านเลยฮอดให้เลยก็เฮ็ด
อ๋อบักไปเมื่อยทุกคน บักเทคยางลงมานี่บักไม่เมื่อยเลย
เฮ้ยบ่มีใจ
โอ้ย อู้เขางามเนาะ เนี่ยทุกคนแล้วเราก็ ลงมาฮอตลุ่มแล้วเนาะ ก็คือห้วย อ๋อ
นี่ลงไปไหน
นี่ฮอบลูกฮอบเตานะทุกคนนะโอ้ บักลำบนครับ แรงมากก็กลับเศร้ามาก ฮอบลูกฮอบเตาไปนะทุกคน โอ้แยกทางกัน <laughs> ไปทุกคนเดินทางต่อเนาะ อึบ นี่ ลงหอดห้อยแล้วทุกคน หูเย็นเนาะ บ่มีปลาบ่อาจ้อง บ่มีเนาะ สิแบกไม้เพชรยัง เพชรกระทิบโอ้ผลแบกไม้ไปหางเฮลนู่ทุกคน เนาะหางแบบ เอาไม้ยาวๆเดี๋ยวนี้แล้วใส่ออยไปหันแล้วก็เฮ็ดไล่ไปหันแล้วมันไปเย็บแล้วก็ตับเนาะโอ้
มาตักเข้านะ
โอ้ เจ้าไป <laughs>
ไปเชื่อมา
มาแต่ดอย อ๋อเขาเป็นงามงามทุกคน
เข้านะเป็นยังตับ
อืม อึ๊บ ไปเดินทางต่อทุกคน ป้าเขาบังงามๆเลยทุกคนเนี่ย จนเพียงเอิกเลยเนาะจนสีออกห่วงแล้วนี่ งามลายงามลาย นี่ทุกคนแล้วเขาก็มาฮอดไห้เพิ่นนะป๊าดเขาเพิ่นเพิ่งงามๆได้ทุกคน ทางเขาทางซาลี่เนาะว้าที่ซาลี่พอกินละทุกคน นะ นี่ โอ้ ถือว่างามได้เนาะ ดี
เป็นยัง
มาเลาะมาเลาะให้เฮานี่เด้อ <laughs> ให้เจ้าอยู่สาย ไกลบ่ โอ้ยโน่กินสลีเพิ่นไล่เลย เอา โอ้แต่ละต้นสิมีหอยโน่กินหมดเลย โอ้สลีเพิ่นนี้จะต้นสูงเป็นพิเศษทุกคนมองไหม ต้นสูงสูงเลย โอ้ยสลีมัน เป็นกินมาแล้วเนาะสลีเนี่ย สลีงามเนาะอาจ้องเนาะ
น้ำสลี
โอ้
แต่อีนูกิน
อ๋อ ตอนแรกแล้วลูกที่มาแวะซื้อน้ำเด้อ มาแวะซื้อสลีน้ำ จากสิบพันสามพัน ได้อยู่เนาะ
ได้
เออ อ๋อที่ทุกคน เที่ยงเพิ่นก็มียอดบักอื้อบักบอบเนาะขึ้นเทิง คักแท้เนี่ยนี่ ยอดบักอื้อขึ้นเทิงหลังคาเลย โอ้ สลีเพิ่นก็โอ้พอเป็นกินแล้วได้ทุกคน
ส่วนลายมันนูกินทำอิฐมันนูกัดเบิดเขานี่
เออ โอ้ เขางามเนาะเขานี่เนาะ
งามธรรมดา
โอ้งามเลย หูได้ทุกคนมาเทกลงมาเมื่อกี้นี่แหละเนาะวู้ลงมาแต่จำจอมพุ่น
อืม
ลงมาเรื่อยๆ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 จนจำห้วยเนาะแล้วก็ ขึ้นมากลางไฮอาจ้องนี่เนาะ
อืม
แต่ว่าเวลาได้เขามานี่ได้เปขึ้นเหมือนบ่เนี่ย ป๊าดสิร้อนเนี่ยแบบเอาแห้งกันบ่ เปเป็นเป่าคนบ่
ธรรมดา บ่ไปเป็นผงเป็นเป้ามีแห้งก็ไปเป็นเป้า
อ๋อ เอาไปเรื่อยๆจนมัดให้หมดเลยเนาะ
อืม
มาทุกคน คักขนาด เบิ่งนู่เนาะสลีนี่นู่กินเกือบทุกต้นเลยเนาะ
อืม กันนูไล่โอ้เป็น
เฮ็ดจังได้กับนู่นี่นะ ไล่จัง มาคนเดียวบ่
โดย
อ๋อ นี่เที่ยงมันก็ได้ทุกคน บ่ได้นอนพี่บ่
สองสามคืนแล้วไม่ได้นอน
อ๋อเมื่อใดไม่เมื่อยก็บ่บ่เมื่อเนาะนอน
อืม
นี่ทุกคน
มื้อนี้น่ะมานอน
อ๋อมันนี่สินอนเนาะ
อืม สองเจ้า
ใส่ให้อาจ้องแต่แต่ดอนได้ไปใส่
ก่อนหินลงขึ้นไปไปหากกไม้
โอ้ อ๋อทุกคนเฮ็ดให้กวางกันจังเนาะแต่ไล่เจ้าเนาะมันก็เบิดบานหมดแหละเนี่ย
อืมไล่เจ้า มัดบ้านเขาจองมัดเด้
อ๋อ แต่ก็เขางามได้เนาะ
อืม
เขางามเขางาม
อันเถพอกินกันบ่นูบ่กัดนี่นะ
เนาะ
อืมอย่าแต่นูกัดนี่บ่ได้มากเนาะ
โนกัดไล่ อ่าสลีอาจ้องนี่ต้นสูงก็สูงให้สูงลาเราเป็นห่วงสองห่วงเนาะ
อืม
โอ้ย
เอาแนวแต่สมัยน้อยคนนี้นะ
แนวมันจะสมัดน้อย
อืม
อ๋อ
ลูกเคยเอามา
เจ้า ไปทุกคนเดินทางต่อนะเราจะขึ้นไปเฮิงพูนแหละเนาะ
เออ
อาสิ
เอาไปดิ
ถ้าไปเฮดสัตเฮดสัตไปเนาะ เออ